สวัสดีจ้า วันนี้เราได้คุกกี้มาสองแบบ อันนี้คุกกี้ช็อกโกแลตชิพแล้วก็เป็นช็อกโกแลตครีม เป็นช็อกโกแลตครีมมาจาก Korea คุกกี้จาก Korea นะจ๊ะ เรามาลองอันนี้ก่อนดีกว่า ได้มาสองแบบแหละ มาดูซิแบบไหนจะอร่อยกว่ากัน คุกกี้เกาหลีน้องหมี นี่แพ็กเกจก็เป็นน้องหมีน่ารัก หมีอ้วน เป็นน้องหมีอ้วน เรามาแกะกันเลยดีกว่า มีกี่ชิ้นเนี่ย
อืมชิ้นค่อนข้างใหญ่นะนี่
มีห้าชิ้น มีห้าชิ้นแกะเลย
นี่หนูชอบลวดลายข้างหลังมัน
ข้างหลังเป็นน้องหมีหลากอารมณ์อ่า ไม่รู้ว่ามันเขียนว่าอะไรมั่ง ต้องใช้ ต้องใช้ แอปที่แบบแปลภาษา เมื่อกี้เปิดดูแล้ว ก็คือพวกเนี้ยเขาจะเขียนประมาณว่า อันนี้อ้วนไปแล้วนะ อันนี้ถือช็อกโกแลตชิพมาอะไรอะไรประมาณเนี้ย เออ ก็จะเป็นแบบเรื่องเล่าน่ารักดี นี่มีช็อกชิพ อ้ออ้อหล่น อืม น้องๆก็ค่อนข้างนิ่ม หยิบหล่นเลยอะหยิบหนักมือไปหน่อย เป็นช็อกชิพนิ่มๆ ช็อกชิพนิ่มๆ อืม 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 สำลักเลย ข้างในน้องจะเป็นเนื้อแบบเนี้ย อืม อร่อยหนึบๆ อืม อร่อยอร่อย
ไส้มันยืดยืดนะ
อืม หนึบหนึบอร่อยดี อืม หกมาเลย ต่อไปมาดูกล่องนี้กันดีกว่า กล่องนี้จะเป็นยังไง อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตครีม เขาเขียนไว้ <coughs> มีสำลักแป้งไม่ดี อืม อันนี้มี สาม หก สิบชิ้น กล่องนี้มีสิบชิ้น นี่ เรามาแกะกันเลยดีกว่า ซองข้างหน้าน้องเขียนว่าบิสกิต บิสกิต บิสกิต ตรงปกเลยจ้ะ รูปน้อง อยู่ข้างใน อืม ก็หอม หอมช็อกโกแลต อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย อันนี้จะเป็น feel แบบ กลิ่นช็อกโกแลตแรง อร่อย อร่อยเหมือนกัน อืม กินไหม มาเร็วๆ แต่อันนี้ให้ดูอีกรอบ อืม น้องจะมีไส้ขาวๆข้างในเหมือนแบบนี้เลย อร่อยมากไส้แบบเป็นเป็นแบบ ไส้ข้างในแบบหนึบๆอ่ะ อืม เห็นไหม น้องก็มีความนิ่ม อืม นะ ไส้น้อง ไม่รู้ไส้ข้างในเป็นอะไรอ่ะอร่อย มันแป้งเกาหลีหรือเปล่า อร่อยหนึบๆอืม บ๊ายบายจ้า